บ สวัสดีครับ <laughs> ไม่ไอไม่ได้หัวเราะ
ขอโทษค่ะ
สวัสดีครับ
สำลักไอติม
ครับ เราก็เสร็จงานเรียบร้อยนะครับ มาจอดที่เซเว่นอีเลฟเว่นมื้อนี้เรามาห้องทองกันก่อนครับ เพราะว่าเราจะกินข้าวกันที่บ้านนะครับพอสิกลับบ้านนะครับ วันนี้อพบ พี่ภพ
เรามีสมาชิกไปด้วย
มีสมาชิกเพิ่มไปด้วย
เพิ่ม
คือพี่ภพของเรานะครับ พี่ภพสิไปเฮ็ด แนวกินสุกินครับพ่อครัวประจำทีมงาน
อืม
นะครับ ไปสิเฮ็ดเมนูเนื้อให้กินเมื่อกี้ บอสนนท์ก็ให้ รางวัลนะครับ เพื่อไปซื้อเนื้อมาทำ
อืม
วันนี้มี ปัญหาเหตุการณ์อะไรบ้างคะ
เป็นไงลูก
เป็นไง วันนี้มีอะไรบ้าง
เอาเรื่องเมื่อวานเนาะ <laughs> หลังจากคลิปเมื่อวานนะ
หลังจากที่เขาปล่อยคลิปไปนะครับ คลิปเมื่อวานเนี่ยคลิปตอนดึกอ่ะคลิปตอนดึก
อืม
หลังจากเราบอกว่าชิลมากวันนี้ไม่มีปัญหา
อืม
วันนี้ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย
<laughs>
เพิ่งจบคลิปได้ครับพี่น้อง ตัดคลิปปั๊บ บอสส่งข้อความมา บอสนนท์ส่งข้อความมา อันปลั๊กไม้ว่าท่าน ปลั๊กไม้ กลับมาเบิ่ง ปลั๊กไม้ไอ้ dimmer ไม้นะครับเพื่อนกันพากันได้ทีมข้ามเขาปุ๊บขี่รถกลับไปที่งานครับ สรุปก็คือ ปลั๊กไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้สงสัยมัน spark แล้วมัน
อืม
อันนี้หลายนะครับ มันร้อนเกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อนนะครับก็เลย arc หรือ spark นั่นเองนะครับ ก็แก้ไขเรียบร้อยจารย์เว้นแก้ไขเรียบร้อย มีทหารเสียสละไปหนึ่งนายก็คือ dimmer นะครับ
มันไม่ดับเลยเหรอ
เขาบ่ดับรถบ่ ครับ ก็ ส่วนวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องสถานที่นะครับ สถานที่เรา
อืม
คับแคบหน่อยนิดนึงนะครับเวทีกับตังบวิทครับ เวทีตังบวิทและลำโพง ข้างขวาได้เปิดครึ่งเดียวนะครับ ใส่ได้ครึ่งเดียวที่ทุกคนถ้าเป็นเลยติดตามในเฟซผมนะครับ ก็คือเปิดได้ครึ่งเดียวนะครับ เปิดได้6ใบ โล่เปิดได้6ใบเชียงกลางเขาก็เลยเปิดแถวเดียวไปเลย นะครับ ก็มันจะได้ balance กันนะครับ นี่คือหน้างานวันนี้นะครับ
อืม
ก็โดยสถานที่จำกัดนะครับเวทีเขาก็จนแง่นะครับรถลำโพงเด พอดีช่องเป๊ะเลย เกือบเข้าไม่ได้ ถ้าลำโพงเข้าไม่ได้ก็
เป๊ะ
เป๊ะ ถ้าลำโพงเข้าไม่ได้ก็คิดอยู่2แบบก็คือ2แบบ ก็คือเอารถลำโพงไปจอดฝั่งเดียวเลย2คันอันนี้ที่พูดนะ เอาเล่นฝั่งเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร
อีกแล้ว
ไม่มีไม่อยากพูดคำนี้เลยเป็นลางยังไงไม่รู้ ครับเดี๋ยวก็ได้ขี่รถกลับมาอีก ก็ วันนี้ก็โอเคครับเพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยเสียงมันก็พอดีกับสถานที่พอดี นะครับ
อืม
ก็ถือว่าโอเค ใช่ไหมลูก โอเคไหม ไอติมไม่ชิมมา
ว่าเมียอมเบิดเหรอ
วันนี้ลิศจะกลับบ้านนะครับลิศจะกลับบ้าน ในรอบหลายเดือน นะครับกลับบ้านที่อำนาจเจริญ
ชอบหลายเดือนนะ เพิ่งกลับวันที่19
เอาเหรอ ก็เหมือนมันนานเนี่ยอลิศจะกลับบ้านแล้วกลับไปหาคุณยายคุณตาคุณย่าคุณปู่แล้วนะครับ ค่ะหนูจะกลับบ้านเหรอ หนูจะกลับบ้านเหรอ โอ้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 ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น นี่ <laughs> ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น นี่ไม่ใช่ตีหัวลูก
มาทำตัวเองลูก
ตบตัวเองทำไม น้องอลิสจะกลับเดี๋ยวมืออื่นนะครับถ้ามีเวลาตื่นขึ้นมาถ้าคุณย่าอยู่ ก็เหมือนที่บอกไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะสัมภาษณ์คุณย่านะครับคุณย่าดอกรักนะครับ ค่ะ ย่ายังไม่มาลุง นะครับก็จะสัมภาษณ์แม่นะครับว่าการเป็นมาของแม่เป็นยังไงทำไมแม่ถึงได้เป็นนักร้อง ครับย่า ไหนเรียกตัวเองสิเต้า อันนี้ไอพ่อกับแม่สิเอิ้นเต้านะครับ เต้า เต้า
เจ้า
เราจะไปตีตัวเอง นะครับที่เอิ้นเต้าเพราะว่าแต่น้อยเพิ่นคือเต่าครับ
<laughs> เต่า
เต่าไม่ใช่ตายเต่า
เต่า
ก็เลยเอิ้นเพิ่นเต่านะครับเป็นฉายาเพิ่น อุ๊ย
เอา
ว่าแต่น้อยเพิ่นคือเต่านะครับแต่น้อยหัวเพิ่นงึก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 คือเต่า โอเควันนี้เราก็ เจอกันบ้านวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรฉลุย ผ่านถึงเราจะเปิด ข้างละ6ใบ พี่น้องก็เสดิร์ดคือเก่าครับก็เสดิร์ดเหมือนมวนพี่น้องก็เต็มครับบัตร120วันนี้ เต็มพื้นที่อายะเหมือนเดิมนะครับ ก็ อุ้ย ตาเหม็นเหรอ
เหม็น
มีคนเขาบอกว่าอยากให้อภพอธิบาย จอหน่อย จอบ่เห็นบ่ทันเห็นน้ำมูอยู่ว่าซั่นเขาเห็นเบิดซุอย่างแล้ว ยังบ่เห็นจอเขาเป็นบุคคลที่หาตัวยากครับ
ใคร
อภพ เขาเป็นบุคคลที่หาตัวยากเอา
อ๋อ
แต่ส่งไงขออนุญาตไทยยังบ่ทันได้ถ่ายจักเทื่ออยู่
ไป นี่
อืม
ขอคิวมาเป็นเดือนแล้วดิ ส่วนมากสินั่งหลับตัวครับเล็กก็เล็กบ่ว่าง
จะไปอดหลับอดนอนมาเลยเหรอ
อืม
มื้อนี้ ไอ้ผมสิเฮ็ดเมนูหยังให้กิน
อยากกินอ่อมก็สิเฮ็ดอ่อมตัว
จะกินออม นะครับวันนี้ก็ขอบคุณบอสด้วยนะครับขอบคุณบอสนนท์นะครับที่ ให้รางวัลน้ำใจให้ทิปนะครับ ก็ไปซื้อเนื้อมากินนะครับ ไปซื้อเนื้อมากินซอยจุนะครับ ซอยจุกินที่อำนาจเจริญ
มีบ่เนาะเฉียงเมียอำนาจ
หมี
ร้านไหน
ตลาดไงตลาดเช้าไง
เช้าไม่ได้มีแต่หมูเหรอ
เนื้อก็มี
อำนาจบ่กินเนี่ยดิ
เดี๋ยวกินยวนละ อำนาจเจริญนะครับไปอยู่ไกลมาเด้อ นะครับ อย่าลืมครับโอ้มือนี้บอกถึงไอ้คำมอดพี่คำมอด
ทำไมต้องพูดแต่คำมอด
มันติดไงมันเป็นชื่อแรกแก
อ๋อเหรอ
ตอนแรกแกชื่อคำมอดแล้วพ่อหลอดมาเปลี่ยนมาเป็นคำมอด
อืม
คำมอด
ใช่
พอหลอดเปลี่ยนเป็นคำมอด
เราซื้อคำมอด
แต่เล่าหน่อยชื่อคำมอด พรคุณเดชนี่ก็คือ ชื่อไก่ชื่อค่ายไก่ของพ่อหลอด
พ่อหลอดคือใคร
พ่อหลอดก็คือผัวแม่นกน้อย
พอหลอดคือผัวไม่ใช่นกน้อย
อืม
ผมก็เสียแล้ว
อืม
จะเสียแล้วพ่อหลอดคือเจ้าของวงเสียงอีสานคนแรก
กินก่อนกินค่ะ
พ่อหลอดก็คือผู้ก่อตั้งเสียงอีสาน
อืม อืม
ทางนี้ก็มีอยู่ผู้ก่อคือกันผู้ก่ออิฐ
อืม <laughs> รีบหัวเราะเร็ว
<laughs> เอาเที่ยไหนครับ
นะครับ ก็ พูดถึงพี่คำมอสนะครับ คือว่าโอ้ รุ่นเก่าก็คือยังไงก็เก่า ก็ยังเก่าเหมือนเดิม
ฝีมือเนาะ
ฝีไม้ลายมือยังเก่า
นี่ขนาดมือแรกได้ดิ
วันนี้วันแรก เดี๋ยวรอเล่นเข้าขากับยายเวอร์หน่อยนิดนึง โอ้ หัวขีแตกขีแตน หัวแบบน้ำตาหย่อยย้ำยังหัวแบบ แขวรุดหัวซักไต
หัวแบบบ่มีที่สิ้นสุด
หัวแบบว่าไม่ดีสิ้นสุดมัน
หัวแบบว่าบรรยาบรรยังหัวบ่เกรงใจผู้ใด
ก็อยู่หัวโพดออกไป วันที่2วันที่3วันที่4ครับ เข้ากลุ่มรอได้เลยเป็นการเปิดตัวพี่คำมอสพรคุณเดช
บัตรราคา
333 บาท
อืม
เป็นไง
อืม
วันนี้ได้กินแบน เดี๋ยวสักพักกลับบ้านก็จะไปกินกลม เอาเบิ่งสีหน้าแล้วน่าจะบ่ได้พอกลม
อืม นี่ไงแบน <laughs> ให้เอากลม <laughs> เอาไหม
เอา เอาเบิดนั่นล่ะเนาะว่าแต่เมียให้กิน
พูดถึงพี่คำมอสนะครับ
อืม
จังหวัดจาโคน นะครับจังหวัดจาโคนเรื่อง ใบพิบนะครับใบพิบวันนี้คือดูแล้ว
อืม
โอ้รุ่นใหญ่คือรุ่นใหญ่วันยังคำไม่เอาลูกไม่เอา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 
โอ้โอ้แม่ลูก
มันเป็นอะไร ไมเกรนขึ้นเหรอหรือยังไง
ปวดหัวโอ้
ปวดหัว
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 แล้วลูก
ปวดหัวโอ้ปวดหัวปวดหัว
เออ หมิ่นป้าจนปวดหัวหรือเปล่าลูก
ไม่เอา นะครับก็
เอาละไป
รุ่นเก่าคือยังไงก็คือรุ่นเก่าเดี๋ยวรอดูวันที่2วันที่3วันที่ 4เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
อืม อืม อืมอืม
ในไลฟ์สดกลุ่มปิดในบัตรราคา333 บาท3วันเหมา3วันนะครับเบิ่งการเปิดตัวพี่คำมอด พรขุนเดชนะครับอันนี้เราจะได้เดินทางกลับบ้านกันแล้วเย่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 ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น
<laughs> เย่เย่เย่เนี่ย
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น
เย่เย่เย่
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น ใครจะกลับบ้านนี่ ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น โอเคเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันแล้วนะครับวันนี้โอ้ย นะครับมื้ออื่นพอกันที่อำเภอเมืองยโสบ้านยังก็ครับ
หืม
บ้านยังก็
เปิด Google กัน
บ้าน Google ครับมาโบแมน
อืม อืม
บ้านทุ่งนางโอก
บ้านทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผมเจอกันมืออื่นมั่นมวนเตยเสด็จสอดแจงจางปางแน่นอนครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ